สวัสดีครับวันนี้น้องกีตาร์จะมาเล่นมายากลให้ดูนะครับ นี่นะครับ แก้วเปล่านะครับ แล้วก็เหรียญนะครับ ดูนะแก้วเปล่านะคะ ไม่มีอะไร หยิบผ้าขึ้นมา คลุมครับ คลุมนะครับ นี่นะ แก้วเปล่านะคะ ไม่มีอะไรนะครับ คลุมนะครับ โอ้มือเกยมาเลยเกยเพียง หยิบนะครับ นี่นะครับ โอ้มือเกยมือเกยเพียง หยิบออก เหรียญหายครับ ดูนี่นะ มันเหรียญจะกลับมาเหมือนเดิม โอ้มือเกยมือเกยเพียง เหรียญกลับมาแล้วครับ เห็นไหมคะเหรียญกลับมา เย้เหรียญกลับมาแล้ว นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องน้องกีตาร์ด้วยนะคะ